เออ ได้รางวัลเพียบเลยค่ะมาบูธนี้ ได้รางวัลเพียบเลยก็ตอบแบบสอบถามเขา
ขออนุญาตแกะโชว์
อ่ะแกะโชว์ อันแรกคือเป็นเต้นสองคือถุงผ้า อันนี้ต้อง ไอ จี อ่าต้องมาที่บูธนี้อ่าถึงจะเจอแบบนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ เที่ยวท่องกับ Tong Na Nart มาแล้วค่ะ วันนี้ไปงาน Japan Expo Thailand สองพันยี่สิบสี่ ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ ไปงานวันแรก สอง กุมภาเป็นช่วงกลางวันค่ะ เวทีมีหลายจุดทั้งภายนอกและภายในห้าง สอบถาม information ได้นะคะ อย่างเช่น โซนขายอาหารญี่ปุ่น เขาก็จะจัดไว้ที่ลานหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ แล้วก็มีเวทีการแสดงภายนอกห้างด้วยค่ะ แล้วก็เห็นโออิชิมาเปิดบูธด้วยค่ะ โออิชิชาคุซ่า สี่สิบ บาทพร้อมแก้วนะคะ แล้วก็ได้เล่นเกมด้วยค่ะ มายืนลุ้นเขาเล่นกันนะคะ
เปิดเปิด อ่าได้เป็นกระเป๋านะครับ
ตอนนี้ขอไปชิมอาหารญี่ปุ่นก่อนนะคะ ตรงนี้เป็นโต๊ะสำหรับยืนทานนะคะ แบบนี้สี่ตัวร้อยนะคะ ร้านให้มาชิมอร่อยดีค่ะ นี่ก็มันหวานนะคะ เป็นเนื้อวากิวนะคะ
อันนี้ไซส์อะไรคะ
มีหลายไซส์ค่ะในในหุ่นจะเป็นไซส์ M ค่ะ
อ๋อ ไซส์ M เหรอ ใส่ได้ทั้งหญิงทั้งชายใช่ป่ะอ๋อ
ใช่ค่ะ
อันนี้เสื้อกันดั้มเนาะ
เสื้อกันดั้มลิขสิทธิ์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
<laughs> อ๋อ สีดำลายเขียว <laughs> แต่สีดำน่าจะสวยกว่านะ สีดำมัน <laughs> เหรอ
ขายได้พอๆกัน
อ๋อ
โนซาระกดได้นะคะ
อันนี้ข้าวหน้าปลาไหลเหรอคะ
ใช่ค่ะ เป็นข้าวหน้าปลาไหลค่ะ
เท่าไหร่อ่ะ
สองร้อยสามสิบบาทค่ะ อันนี้ก็จะเป็นปลาไหลเหมือนกันแต่เป็นปลาไหล
อ๋อ
อ่า จะเป็นปลาไหลอนาโกะ
อืม เอาปลาไหลหมดเลย แต่อันนี้ไม่ใช่ตรงกลางนี่
อันนี้จะเป็นอ่าอินาริค่ะ มันจะเป็นเต้าหู้แล้วก็มีหน้าท็อปปิ้งเป็นแซลมอน แล้วก็พวกกุ้งมายองเนสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ส่วนอันเนี้ยมันจะเป็นอ่าข้าข้าวห่อสาหร่าย ข้างในก็จะมีปูอัดไข่หวานแล้วก็กุ้ง แล้วก็จะมีแตงกวาค่ะ
โอ้ยเห็นเลยก็น่ากินหมดเลย
นี่เป็นเมนูพิเศษของเราที่มาเปิดอีเวนต์นะคะ
อ๋อ ปกติขายที่ไหนอ่ะ
ปกติร้านจะอยู่ที่ทองหล่อค่ะทองหล่อสิบสาม
เห็นอะไรก็น่ากินไปหมดเลยอ่ะ
อ๋อขอบคุณมากค่ะ และเป็นสาววัยเด็กนะคะ
อุ๊ย เห็นของโปรดแล้วค่ะ
ราคาหกสิบบาท
มีเมลอนเชคด้วยนะคะ
อ๋อ เอา เอามัทฉะแล้วก็ทูโทนอย่างละอันเนาะ เป็นวัวเหรอ อันนี้วัวลาย อันนี้วัวสีน้ำตาล <laughs>
รับน้ำแร่ด้วยไหมคะคนละยี่สิบบาท
อุโทนอีกอันหนึ่งมัทฉะ ร้อยยี่สิบค่ะ มัทฉะค่ะ ได้แล้ว
โซนอาหารคนจะเวียนเข้าเวียนออกคึกคักตลอดเวลาเลยค่ะ มาถึงก็สำรวจดูสักรอบก่อนนะคะ แต่ละอย่างก็ดูน่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ ขอชิมขนมดังโงะก่อนนะคะ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเวทีการแสดง มาชมบูธในห้างกันนะคะ
แล้วถ้าเรานั่งเครื่องจากกรุงเทพไปต้องไปลงสนามบินไหนอะ
นาโกย่าใกล้สุดค่ะ
นาโกย่า
สอบถามวิธีการเดินทางไปเมืองมรดกโลกชิราคาวาโกค่ะ
ไปค่ะ นั่งรถไฟยังไงก็ต้องไปต่อรถบัสอยู่ดี ถ้าจะไปชิราคาวะ
อ๋อ
เจ้ามัสคอตน้อยมายืนอยู่ข้างหลังตอนไหนเนี่ย
มาเที่ยวโทคุชิมะได้นะคะ อย่าลืมมาเที่ยวกันนะคะในงาน Japan Expo นะคะ มีถึงวันอาทิตย์นะคะ
พรุ่งนี้มีอะไรนะ
มีระบำนะคะอาวาโอโดริด้วยค่ะ มีโชว์
รำที่ไหนอ่ะ
ที่ stage ค่ะ
อ๋อ โอเค โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอีกรอบนึง เออ ได้รางวัลเพียบเลยค่ะ มาบูธนี้
นี่ค่ะได้ของรางวัลสองอย่าง
ได้รางวัลเพียบเลยเพราะตอบแบบสอบถามเขา
ขออนุญาตแกะโชว์นี
อ่ะแกะโช่ว์ อันแรกคือเป็นเป็น
ตะดันตะดันดันดัน นี่
กระบอกน้ำคนสวย ใช่อันที่สองคือ
นี่ค่ะ
สองคือถุงผ้า อันนี้ต้อง ไอ จี มาที่บูธนี้อ่าถึงจะเจอแบบนี้นะคะ ตึงตึงตึงขอบคุณค่ะ
อันนี้คือเป็นบูธแนะนำแบบภูมิภาคเนาะ มันก็จะมีหลายจังหวัดใช่ไหมคะ ทีนี้ในหลายจังหวัดเนี่ยเราก็จะมีจุดเด่นของแต่ละจังหวัดไม่เหมือนกัน ทีนี้ว่าจังหวัดฟุกุอิเนี่ยก็เป็นหนึ่งในภูมิภาคนี้อะค่ะ อ่า ก็จะมีเน้น
ที่เมืองนี้เขามี Snow World ด้วยค่ะ
อะไรคะ อ๋อ
มาที่บูธนี้เขามีพัดแจกด้วยนะคะ จากนมๆนี่แหละค่ะ
ค่ะ
two P M o'clock Ninja Show in Travel Stage. Picture okay.
พลาดบ้างหรือเปล่า โอเค โอเคดีดีกว่านะครับผม
พิธีกรชายหน้าคล้ายคุณมะม่วงจังเลยค่ะ
忍び忍者さん、拍手でどうぞ。
It's showtime.
Last three, two, one.
คุณมะม่วงจริงๆด้วย ขอบคุณนะคะ ลองไปดูงาน Japan Expo กันนะคะ มีถึงวันที่ สี่ กุมภาพันธ์นี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ